เป็นกำมะหยี่ แล้วหอมมากทุกส่วนหอม ใช้เป็นเครื่องหอม
หอมเหมือนเครื่องเทศอ่ะ
หอมมากเลยครับเห็นไหมหอมไหม
อะไร
ใช่หอม
ใช่
นะทั้งใบทั้งรากทุกส่วนหอมหมดถ้าเข้าเครื่องอบเครื่องอะไรเป็นตัวยา
เหมือน เหมือนกินพะโล้เวลากินพะโล้
ใช่
เลย
ใช่
เนี่ยเหมือนกัน
เลยเหมือนอะไร
เหมือนอบเชย
ใช่
เนี่ยเหมือนกัน
ว่านสาวหลงจำไม่ดีนะ
อันนี้เขาใช้อะไรคะอาจารย์
อันนี้ใช้อะไร
ใช้ใช้ได้ทุกส่วนครับ โดยเฉพาะ อ่าเป็นน้ำมันหอมระเหยนะใช้บำรุงหัวใจเรานี่แหละ มีเง่ามีด้วยครับ แล้วก็บางคนเอาเข้าเครื่องอบอะครับ อบสมุนไพรจะหอมมาก แต่มันเข้าเขาไปทำสกัดเป็นเครื่องสำอางนะเพราะความหอมของเขา
ถ่ายเป็นไหม ถ่ายเป็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย
แต่การปลูกค่อนข้างยากมากนะถ้าไม่
ถือไว้
รู้ใจเขานี่
เฉยๆเพื่อให้ส่องไปเรื่อยๆเดี๋ยวอาจารย์ไปดู
ที่หินซ้อนอ่ะเยอะ
หานิ่งๆไว้เท่านั้นแหละหันไปเรื่อยๆไม่ต้องกดอะไรถือเฉย
อ๋อ ได้
จังหวัดฉะเชิงเทราที่จังหวัดอำเภอพนม
ต้นใหญ่นี่คืออะไร
เยอะอาจารย์เยอะเลย
จำปีสิรินธรค่ะ
อันนี้จำปีสิรินธรดูด้วยนะครับ ที่ทำไมตั้งชื่อสิรินธรก็พระเทพตั้งชื่อพระเทพนั่นเอง
ๆจำปีสิรินธรได้ไงคะมีชื่ออยู่
ชื่ออยู่ข้างล่าง ต้นนี้น่าจะเป็น
ไม่ใช่ค่ะต้นนั้นขี้หนอน
นะขี้หนอน
ต้นขี้หนอน
ตัวตัวมันเล็กกว่า
ค่ะ
แล้วไอ้นี่ชื่อทางการว่าอะไร
อันนี้สบู่ดำสบู่แดงพวกเนี้ยค่ะ
สบู่
สบู่แดงครับ
สบู่แดงต้นเนี้ย
อันนี้สบู่แดงนะ
ถ้าสบู่ดำคือต้นสีขาว
สีสีเขียวเขียว
เขียวเขียวขาว
ถ่ายไปที่ต้นได้เลยค่ะถ่ายไปที่
ขาว ค่ะ
อันนี้คือสบู่แดง อันนี้คือสบู่แดง
อันนี้
จะมอง
อันนี้เป็นตัวยาอันตรายนิดนึงนะครับ เราต้องดูพวกตัวยาอันตรายด้วย
อ่า
ตัวนี้ยางมันจะถ่ายแรงนะครับ เป็นตระกูลคล้ายๆกับคล้ายๆกับสลอดนะฮะลูกมันเป็นตระกูลเดียวกันคล้ายกัน
สบู่แดง
นะอันนี้สบู่แดงนะครับ จะมีสบู่ดำอีกอย่างหนึ่งพิษ แล้วพิษมันอยู่ที่เม็ดด้วยนะครับนะครับ อาเจียน
และยาง
ถ่าย
ครับ
ยางก็ถ่ายครับ
เนี่ย
สมัยเด็กๆเนี่ยเราเด็ดยางแล้วก็เอาเอาหลอดเป่า มันจะเป็นฟอง
อื
เป็น
ม
เหมือนเป็นลูกโป่ง
อ่าเหมือนเป็นลูกโป่งนี่แหละยาง
ถ้ายางเข้าปากก็เตรียม
อ่าไม่ได้ยางมัน
อันตรายเป็นยาถ่ายอย่างแรง
อย่าถ่าย
เอาไปแกล้งเพื่อน
เป็น
แต่ถ้ายาถ่ายเวลาถ่ายถ้าเป็นอะไรเนี่ยเราก็ต้องมียาแก้ใช้ยาลดฝาด
ยาถ่ายได้ ค่ะ
ใช่ไหมอ่ายาลดฝาดแก้อ่านี่ก็จะ นี่พวกนี้ไม้นี้มันเป็นไม้ใหม่
อันนี้เป็นจะปีค่ะ อย่างนี้ก็คือทับทิม
ๆอ่านี่
ต้นทับทิม
อ่าทับทิม
ทับทิมก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่แก้ท้องเสีย
จ้ะ จ้าถูกต้อง
จ้า
ใช้ใช้กี่การใช้เด็กๆเป็นไงครับ ใช้ยอดทับทิมนะเวลาเด็กท้องเสียเนี่ย
ใช่ต้มน้ำ
ปลอดภัย ต้มน้ำให้ต้มน้ำให้เด็กดื่มเขาจะฝาดครับ
คือ มีรสฝาดนิดนึง
ฝาดมีสารแทนนิน
แต่เขาจะช่วยที่ว่าไอ้
ฆ่าเชื้อในตัวด้วย
ลำไส้
ลำไส้
ค่ะ
ส่วนรากทับทิมนี่ก็
ฆ่าเชื้อในลำไส้
ใช้แก้ พยาธินะครับ ใช้แก้พยาธิตานซาง มีการเอาเข้ายาพวกเด็กยาเด็กอะนะเด็กเป็นตางตานคานโมยเนี่ยใช้รากทับทิม นะฮะ
ค่ะ
ส่วนผลของเขาเป็นไงครับเปลือกรสฝาด นะเปลือกฟักชิมก็มาฝนกับน้ำปูนใสเวลาใครท้องเสีย นะครับจะฝาด พอฝาดแล้วก็ช่วยสมานท้องแล้วก็ช่วยทำให้อุจจาระเป็นก้อนขึ้น แล้วพวกเราเป็นหมอยาก็ต้องเขาดู ต่อไปต้นนี้นะครับเป็นต้น
ค่ะ หางนกยุงไทยค่ะ
นกยุงจะมีสองอย่างมีนกยุงไทยกับนกยุง
อืมฝรั่ง
ฝรั่ง นกยุงฝรั่งคือต้นใหญ่ๆใช่ไหมอันนี้นกยุงไทย
ค่ะ
นะครับ
ที่ที่จะมีแถวตามทางคือต้นเกลี้ยงๆนะ
อันนี้ใช้ อันนี้รากของเขาเราใช้รากนะ
หาง
อ๋อต้น
ลดร้อน
นกยุงฝรั่งที่ดอก
เกลี้ยงๆที่ใบใบเปเป
ขับ
ดอกแดงๆ
แดง
ขับโลหิตฤดูแต่ถ้าใช้มากก็อาจจะแท้งได้เหมือนกัน
ใบเปเท่าสามนิ้วเนี่ยยาวขนาดเนี้ย ฝักใหญ่ๆอะนะ
ๆจ้ะ
นะพวก
นั่นแหละ
นั่นแล้วนกยูงฝรั่ง
พวกนี้ลดร้อนนะ
อ่าฮะ
รากลดร้อน
รถร้อนอย่างนี้
อ่า
เพราะขับโลหิตฤดู
ยายาพวกขับฤดูต่างๆต้องระวัง
ต้องระวัง
นะครับมันมีแรงในการบีบมดลูกเพราะฉะนั้นถ้า มากเกินไปก็จะบีบมากก็ทำให้แท้งได้ นะครับครับ เห็นไหมใครอยากแท้งก็ไปกินยาสตรีนั้นสตรีนี้กันใหญ่
<laughs>
อ่ะโอเคต่อครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวปิดตรงนี้ปิดตรงนี้ก่อนตอนเดินโทษนะคะ
ค่ะ ตรงไหนคะ